สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ที่รัก สวัสดีราศีธนูนะคะ วันนี้นางฟ้าได้ฤกษ์งามยามดีนะคะ วันที่หนึ่งธันวาใช่ไหม เป็นเดือนของคุณหรือเปล่า ราศีธนูขอให้ปั้วปังกะละมังถังหม้อนะคะ วันนี้นางฟ้าจะมาทำความรักนะคะ การงานการเงิน สิ่งดีๆที่จะเข้ามาตลอดธันวาคม หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ดูซิดูซิว่าจะมีปาฏิหาริย์รัก ปาฏิหาริย์โชคลาภปาฏิหาริย์เกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องอะไรเกิดขึ้นในชีวิตคุณบ้าง น้อมรับพลังงานที่ดีหากแม้นว่าตรงกับใครก็เสมือนว่านางฟ้าดูไพ่ส่วนตัวให้เลยนะคะ แล้วก็ช่องนี้อ่านไพ่แบบโหราศาสตร์ไทย หวังว่าทุกคนคงจะประทับใจ แล้วก็ราศีธนูเนี่ยเป็นราศีที่โทรมาเปิดไพ่ส่วนตัวมากที่สุดเลย วันนี้ก็เดี๋ยวโพสต์คลิปเสร็จก็ดูไพ่ต่อให้ เอฟ ซี ตอนบุ๊กมาตอนสี่ทุ่มนะคะขอบพระคุณสิ่งดีๆที่จักรวาลมอบให้นางฟ้าตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะคะ มาค่ะ ไม่ต้องพูดเยอะค่ะ เดี๋ยวเจ็บคอ พลังงานความรัก หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณ ดูสิไม่ต้องพูดเยอะ คนรวยจะมากดกิ่ง เรียกหาคุณที่รักที่รัก darling darling พี่มาถึงประตูแล้ว เอาเงินมาให้ เอาความสุข เอาความรักมาให้ ดินพฤษภกันมังกร พลังงานของชาวธาตุดิน ราชาถือเหรียญ คนรวยสายเปย์ จะมาหาคุณ รักคุณ อาจจะเกิดปีจอ ปีจอ ปีงู ปีหมา ปีหนู ปีวัว ปีลิง ปีขานนะคะ ปีไก่ ปีแพะได้ ผู้ชายคนนี้เขาติดตาตรึงใจหลงไหลในตัวคุณมากๆเลย หากแม้ว่าเขาเป็นชาวทางไกล คนทางไกลชาวต่างชาติ บ้านคุณก็แค่หน้าปากซอย หากแม้ว่าเขาอยู่เชียงใหม่ภูเก็ต อุบลอุดรขอนแก่นยโสธร บ้านคุณเนี่ยก็แค่หน้าปากซอย สองชั่วโมง ไม่ถึงสองชั่วโมงก็บินมาหาละ นั่งรถแป๊บเดียวขับรถแป๊บเดียวนะคะ พลังงานของคนคนนี้เป็นคนใจดีสายบุญสายเปย์อาจจะแบบว่า วันนี้อาจจะแบบเปย์ค่าขนมให้คุณหรือเปล่า หรือมาเจอคุณแบบไปไปกินข้าวไปดินเนอร์กัน ใจของเขาเนี่ยว้าวุ่นว้าวุ่นคิดถึงแต่คุณส่องมองคุณอยู่ตรงเนี้ย ทำไมแฟนฉันน่ารักจังเลย ทำไมที่รักถึงได้ตะมุตะมิ หน้าแบบฟัดจริงๆเลยนะคะ นี่คือพลังงานแบบมีป๋าสปอร์ตใจดีสายเปย์อยากดูแลคุณจากวันที่หนึ่งไปจนถึงสามสิบเอ็ดเลย หรือว่าดูแลมาตั้งแต่ต้นปีแล้วก็ไม่รู้สินะ อยากให้อะให้แล้วก็ให้อีกกับคุณนะคะ ราศีธนูเท่าไหร่ก็ไม่พอ และคุณเนี่ยเป็น ที่ถูกตาต้องใจ ถูกตาต้องใจของคนเกิดธาตุดินนะคะ ดินพฤษภกันมังกร ราชาถือเหรียญมากๆเลยนะคะ King of Pentacles ผู้ชายคนนี้ ผู้หญิงคนนี้ เงินของเขามีค่าแค่ไหนก็ไม่รู้ แต่ว่าซื้อคุณไม่ได้หรอก เพราะว่าเท่าไหร่ก็ไม่พอ อยากจะถมคุณเลยทีเดียวเชียวนะคะ ความรักมันต้องขับเคลื่อนด้วยเงินค่ะ สมัยนี้ตื่นมาก็ต้องใช้เงินแล้ว เปิดแอร์ ปิดไฟ อาบน้ำ อย่าบอกว่าเงินไม่สำคัญ คุณผู้ฟังก็เลยแบบ ก็นั่นแหละนางฟ้ารู้ใจแบบนี้เราเลยชอบมาส่องมาฟังช่องเธอ <laughs> มีคนสายเปย์ใจดีสายบุญอยาก offer คุณตลอดเดือนพอเอ่อธันวาคมนี้นะคะ ไปต่อนะคะ ไพ่ใบแรกก็สุดปังเลยอะ ธนูขา คุณจะได้เงินหรืออาจจะมีใครบางคนโอนเงินให้คุณวันนี้เลยทีเดียวเชียวก็เป็นไปได้นะคะ หรืออาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่คนที่ยืมเงินคุณไป อาจจะแบบว่าอยากจะแบบใช้น่งใช้หนี้คุณก็ไม่รู้สินะ ก็ดวงมันเปิดอะ ดวงมันปังอะ ใครก็รู้สึกแบบว่าอยากจะเคลียร์เคลียร์กับคุณให้หมดไปเลยทีเดียวเชียวนะคะ ไปต่อค่ะ ความรักสุดปังของราศีธนูตลอดธันวาคมนี้ หกไม้นะคะ King of Pentacles ธาตุไฟธาตุดิน คนคนนี้มาไว มาไวไปไวหรือเปล่า มาไวแต่ไม่ไปไว อยากเกาะคุณแน่นๆ อยากพุ่งอยากเดินทางมาหาคุณ หัวใจฉันนะก็อย่างที่บอกว่าถ้าไกลกันนะบ้านเธอก็แค่หน้าปากซอย บอกมาเลยจ้ะที่รักว่าจะให้พี่ไปวันไหนอะไรยังไง เตรียมดีๆจะให้พี่เข้าหลังบ้านหรือว่าหน้าบ้านนะคะ ฉันจะไปหาเธอไป offer ไปป้อนข้าวป้อนน้ำบีบนวดให้เธอดูแลเธอเสมือนว่าเธอเนี่ยเป็นอีกร่างหนึ่งที่อยู่กับฉัน จิตวิญญาณของฉันผูกพันกับเธอ แต่ตอนนี้ฉันอยากให้ร่างกายฉันผูกพันกับเธอนะคะ คนรวยใจดีสายบุญอยากจะมาหาคุณณบัดนาวเลยนะคะ <coughs> สิบหก นะคะ หนึ่งห้าเก้า สิบเอ็ด สิบห้า สิบเก้า สิบหก นี่คือเลขของคุณกับเขาเลขพิเศษเลขสำคัญนะคะ ไปต่อนะคะ ราศีธนูจะเกิดปาฏิหาริย์รักเกิดเรื่องปั๊วปังอะไรขึ้นกับคุณอีกเรามาดูซิดูซิ โอ้โห สี่ดาบ ใครบางคนผู้หญิงผู้ชายหมายเลขสี่ ทอดถอนใจ ลืมคุณไม่ได้ รักคุณจังจังเลย เอาคุณออกจากหัวใจไม่ได้ ราศีธนูขา คุณเนี่ยทำให้ใครแบบว่าคลั่งรักคลั่งไคล้หลงไหลได้ปลื้ม นางฟ้ามองว่าถ้าหากว่าคุณกับเขานะคะ อาจจะเกิดวันที่สี่ วันที่สิบเอ็ด วันที่สิบ ห้า สิบเก้า นะคะ สิบเอ็ด สิบห้า สิบเก้า สิบหก วันที่สี่ วันที่สิบสี่ ได้ เขายังบอกว่าธนู ฉันรักเธอ เธออย่าผลักไสไล่ส่งฉันออกไปเลยนะ ฉันจะรวย ฉันจะตั้งใจรวย เพราะว่าฉันรู้ว่าเธอมีค่า มีค่าใช้จ่าย ทุกการขับเคลื่อนของฉัน ความรักของฉันมันจะเติบโตเบ่งบาน ขอแค่เธอไม่ผลักไสไล่ส่งเขานะคะ คุณกับเขาอาจจะแบบว่ามีแก็ปด้านอายุห่างกันนะคะ สี่เดือน สี่ปี พลังงานของเลขสี่มาแรง หรือคุณอาจจะเกิดวันที่สี่ก็ได้นะคะ ราศีธนู เขาอยากบอกว่าฉันมาหาเธอ มายืนง้อเธอกดกิ่งหน้าบ้านเธอแล้วอะ เปิดประตูรถให้เธอแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเธอต้องแบบว่าให้ฉันดูแล มีคนรวยใจดีสายบุญมากๆเลยอยากดูแล offer อยากชวนคุณออกไป ท่องเที่ยวเดินทางเจอคุณแล้วก็แบบว่าชวนคุณไปแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อืม ถวายสังฆทานไปแบบว่าวัดนั้นมูวัดนี้นะคะ คุณกับเขาอาจจะเป็นผู้หญิงผู้ชายที่แบบว่าชอบปฏิบัติทำบุญสมาธิสวดมนต์ เขากับคุณอาจจะแบบศีลเสมอกันก็เป็นไปได้นะคะ เขาเลยรู้สึกว่าใช้กฎแรงดึงดูดส่งพลังงานความรัก ใช้จิตวิญญาณไปสิงอยู่ข้างๆตัวคุณ แต่ว่าร่างกายมันก็ต้องขับเคลื่อนไปในทิศทางที่แบบต้องมีแก็บการนัดกัน ต้องมีแบบว่านะ การแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ต้องมี passion ที่จะแบบว่า take action หากัน เพราะว่าคุณกับเขาอาจจะมีหน้าที่ภาระที่ต้องรับผิดชอบนะคะ คุณอาจจะคบกับคนรวยยิ่งใหญ่ใจดีสายเปย์มีชื่อเสียง แล้วก็เป็นคนเก่งฉลาด มีองค์ความรู้ แล้วก็เป็นนักปฏิบัติธรรมด้วยนะคะ <coughs> ไปต่อนะคะ ความรักตลอดเดือน ธันวาคมเนี้ยจะปังไปไหนอะ ปังปุริเย่ มีเด็กน้อยนะคะ หนุ่มน้อยธาตุไฟ คุณอาจจะดีลกับนา อ่า ไฟเมษสิงห์ธนูเด็กคนนี้นะคะ ถ้าหากว่าเขาดื้อกับคุณ ถ้าคุณเป็นผู้ชายที่แบบเข้ามาฟัง ถ้าคุณดีลกับผู้หญิงที่แบบดื้อ หรือคุณเป็นผู้หญิงเข้ามาฟังมีหนุ่มน้อยดื้อ อยากจะพุ่งทะยานมาหาคุณ เพราะว่าอยากแบบเอาอกเอาใจนะคะ ถ้าหากว่าเขามอง เขามองว่าคุณเนี่ยเป็นคนเข้าถึงยากลึกลับซับซ้อนนะธนู เขาอยากรู้ว่าอยากรู้ใจเธอจริงๆเลย เธออยากกินเด็กหรือว่ากินป่ากันแน่ ถ้าหากว่ากินเด็กเรา standby ล้างเนื้อล้างตัวจับตัวเองใส่ตะกร้าล้างน้ำรอให้เธอกินอยู่ตรงนี้ละจ้ะธนู มีพลังงานของใครบางคนนะคะ อยากจะแบบออดอ้อนฉอรออีออนนอแหนทำตัวตะมุตะมิให้คุณแบบคลั่งรักคลั่งไคล้แล้วก็ <coughs> ถ้าหากว่าเขาคนนั้นอายุมากกว่าคุณนะคะ เขาก็จะทำตัวให้แบบว่าคล้ายๆว่าเป็นรุ่นเดียวกันน่ะ ไม่ใช่รุ่นเดียวกับแม่น้องนะ แต่พี่เป็นรุ่นเดียวกับน้องนะคะ มีคนอยากเอาอกเอาใจ offer ดูแล พาคุณออกเดินทางท่องเที่ยวหรือพุ่งมาหาคุณที่บ้านคุณอยากเข้าหาผู้รักผู้ใหญ่ อยากชวนคุณไปเจอญาติพี่น้องคนในเครือข่ายวงตระกูลของเขานะคะ ปังปุริเย่มากๆเลยนะคะ ธนูขา ที่สุดเลยค่ะ หรือถ้าหากว่าคุณไปงานแต่งงานเลี้ยงรุ่นงานขึ้นบ้านใหม่ คืนสู่เหย้าใดๆก็แล้วแต่มีผู้ใหญ่แอบมองแอบส่องคุณ อุ๊ย หนูไปทำอะไรมา หนูธนูทำไมหนูสวยขนาดนี้ หนูน่ารักขึ้นขนาดนี้ มีผู้รักผู้ใหญ่ชมคุณมากมายเลย คุณหน้าเด็กลงหรือเปล่า หรือว่าเดือนธันวาเนี่ยคุณตัดผมใหม่คุณสวยขึ้นแน่ๆเลย ใครต่อใครเลยแบบว่าชื่นชมแล้วก็มองว่าคุณเนี่ยสวยไม่ส่างสวยตลอดกาล ปังปุริเย่มากๆเลยนะคะ วันนี้นางฟ้าก็แบบราศีธนูใช่ป่ะนางฟ้าก็ไปทำผม เจ้าของร้านทำผมก็แบบคุณเปิ้ลกินอะไรเป็นอาหารเนี่ยทำไมหน้าเด็กขนาดนี้นางฟ้าก็แบบก็ไม่รู้สินะ กินนอนกินนอนละมั้ง <laughs> เขาก็แบบโอ้โหอิจฉาความหน้าเด็ก นางฟ้าจะห้าสิบแล้วนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ไม่ใช่เด็กละเด้อ มาค่ะไปต่อค่ะ ความรักราศีธนู หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้จะเกิดเรื่องปัวปังอะไร Page of Cups เด็กถือถ้วย คุณดีลกับชาวธาตุน้ำหรือเปล่าราศีธนู น้ำมีนกรกฎพิจิก อยากพิชิตหัวใจคุณ เป็นรุ่นน้องหรือเปล่านะ เขาไม่ดื้อละครับ พี่นูครับ พี่นูครับ ผมรักพี่ ผมจะแบบว่าดูแล support offer ขับรถให้กางร่มให้ พี่ไม่กลัวแดด ผมก็จะแบบทา ยู วี ให้ หันหลังมาเดี๋ยวทาครีมกันแดดให้ เอาอกเอาใจนะคะ โดนคนเอาอกเอาใจแบบยิ้มหุบยิ้มหน้าบานเป็นจานดาวเทียมอะราศีธนูตลอดเดือนนี้มีคนแบบ มาเป็นทาสรักบริวารถึงที่เลยนะหอคุณอาจจะแบบว่านางฟ้าเราอ่ะก็ไม่รู้จะเลือกใครนะคนนั้นก็ป๋าสปอร์ตใจดีสายเปย์เด็กก็หนุ่มแน่นเชียวเร้าใจเป็นที่สุดเลยนางฟ้าช่วยเลือกหน่อยสินะคะนางฟ้าก็ไม่รู้ว่าจะเลือกใครให้คุณนะนะคุณต้องเลือกด้วยเซนส์แล้วก็จิตวิญญาณของคุณว่าคุณชอบใครเพราะเขาเรานั้นเนี่ย ตามเสน่หาตามรักคุณถึงหน้าบ้านอยู่แล้วนะคะ ไปต่อนะคะความรักตลอด ธันวาคมนี้จะเลิศไปไหนแม่แปดถ้วยใครบางคนอยากที่เดินออกไปจากชีวิตคุณน่ะเขาเสียใจเขาเจ็บปวดเขาไม่อยากหายไปคุณหายไปไหนอะมีพลังงานของคนเกิดราศีสิงห์คิดถึงคุณมากอยากเจอคุณคุณหันหลังให้เขา move on ไม่สนใจไม่แยแสไม่หันกลับมามองเขาเลยเขาอยากง้อขอโอกาสแล้วเขาบอกว่าเขาอะลืมคุณไม่ได้เลยนะเอ๊ะพลังงานอื่นๆคนเก่าหรือเปล่าคะเลขแปดเลขสี่ สิบสองเขาอยากบอกว่า เกิดเดือนแปดเดือนสี่ได้เขาอะลืมคุณไม่ได้นะคิดถึงคุณเสมอส่องคุณตลอดเลยในโซเชียลคุณช่างน่ารักคุณช่างเจิดจรัสมีคนเข้ามาวุ่นวายขายขนมจีบให้คุณน่ะหน้าหมั่นไส้เป็นที่สุดเลยทำไมชีวิตคุณดีจังเลยในวันที่ไม่มีคุณอยู่ตรงนี้ชีวิตเขาเหราเย่เหี่ยวห่อเหี่ยวเป็นมะเขือเผาเลยนะคะคุณช่วยแบบว่าทักกลับมาติดต่อกลับมาหรือว่าโทรมาให้เขาพาไปกินข้าวอะไรก็ได้มีพลังงานของคนเกิดราศีเมษราศีสิงห์ว่นเวอร์คิดถึงคุณส่องคุณมองคุณแล้วก็ใจจะขาดร้อนๆเพราะเธอไม่สนใจ ธนูเธอไปกับใครเธอก็ไม่บอก คุณเป็นคนที่ลึกลับมากเลย วันนี้อยู่จังหวัดนี้วันนั้นอยู่จังหวัดนั้นเดี๋ยวขึ้นเครื่องเดี๋ยวลงเรือเดี๋ยวขับรถ คุณเป็นใครที่แบบว่าใครต่อใครก็แบบว่างงแล้วก็อยากจะแบบเครียดอยากจะเปย์คุณนะคะ พลังงานออกมามีพฤษภกันมังกรเมษสิงห์นะคะ แล้วก็มีพลังงานของธาตุน้ำนะคะ ที่ดีลกับคุณอยู่นะคะ ไปต่อนะคะ สุดปังค่ะ ความรักตลอด สามสิบเอ็ด วันนี้ของชาวราศีธนู ช่องนางฟ้านั้นทำไมถึงได้แบบว่าฮอตมากแม่ขนาดนี้คะ หวังว่าทุกคนจะมีความสุขเงินเต็มกระเป๋า มีความสุขดูสิไพ่ความสุขก็ออกมาสามเหรียญ คุณเป็นความสุข คุณอาจจะดีลกับคนเกิดธาตุดินจริงๆแหละ สามเหรียญเป็นไพ่ของชาวธาตุดิน อยากมาหา อยากดูแล อยากชวนออกเดท อยากพันเนาพันนอ อยากจะ skinship อยากทำอะไรก็ได้แค่มีเธออยู่ใกล้ๆ อยากดูแลแบบเสมือนว่าเป็นไข่ในหินของฉันนะคะ มีป๋าใจดีสายเปย์นะคะ เลขหนึ่ง เลขห้า เลขเก้า เลขสาม ธาตุดิน อยาก offer อยากมาหาคุณแล้วอะ ถ้าหากว่าเขา plan ว่าแบบจะบินมาหาคุณสิ้นปี หรือว่าก่อนมีนาคมนะ เขาอยากบอกว่า โอ้โห หัวใจฉันเนี่ยมันร้าวราน มันว้าวุ่น มันคิดถึงเธอ อยากกอด อยากหอม อยากฟัด อยากดูแลน้องหนูแล้วอะ บางทีเขาอาจจะเซอร์ไพรส์นะคะ เซอร์ไพรส์ทักมาภายในวันที่สามเนี่ย สามธันวาคมอีกสองวันเนี่ย แบบเธอเราเลื่อน flight ตั๋วเครื่องบินน่ะ เธอเราแบบทนไม่ไหวแล้วอะ เราไปเลยหาเธอเลยได้ไหมนะคะ อาจจะมีการสั่นสะเทือนเกิดขึ้นกับชาวราศีธนูนะคะ มีเพิ่มมาเป็นเลขสาม เลขสิบสามนะคะ เลขของคุณกับเขาหรือเปล่า หนึ่งสามสามหนึ่งนะคะ เขาจะทำให้คุณรู้ว่า กับคุณเนี่ยเท่าไหร่ก็ไม่พอเปย์ offer มอบความรักโทรหาคุยหา วันหนึ่งทักหาคุยกันเป็นแบบหลายชั่วโมงโทรหาสามเวลาหลังอาหารบางทีคุณก็อยากมีความเป็นส่วนตัวแต่เขาก็แบบจะมีความเป็นส่วนตัวทำไมอยู่กันเป็นส่วนรวมแบบนี้ล่ะ เธอไปไหนทำอะไรเธอเปิดกล้องทิ้งไว้ได้ไหม โอ้โห มีคนตัวติดคุณหนึบหนับหนึบหนับเลยนะคะ ไม่รู้สินะว่ารุ่นน้องหรือรุ่นพี่แต่ที่แน่ๆคนคนนี้เป็นคนที่มีรากชะตา มีชาติตระกูล แล้วก็เป็นคนที่มีอนาคตมีสมบัติ แล้วก็มีคนรักมากมาย แต่เขาเลือกที่จะแบบ crazy คลั่งไคล้ว่นเวอแต่กับราศีธนูนะคะ มีคนชอบเขาจีบเขาอยากใกล้ชิดเขาแต่เขาอะไม่เอาไม่สนใจ อยากจะมาหาแค่น้องนูน้องนูสุดสวยสุดหล่อของเขานะคะ ดีมากเลยพลังงานไพ่ออกมาดีดีเดี๋ยวจะใช้อีกหนึ่งสำรับสำรับนี้ขออีกหนึ่งใบ หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ของชาวราศีธนูจะเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ฟังดูสิพลังงานไพ่คุณจะมีตังคุณได้เงินตั้งแต่วันนี้แน่ๆเลย ใครถูกถูกอ่ารางวัลหรือว่าถูกสามตัวตรงมานะ แวะมากด Super Thanks ค่าขนมค่าไพ่ให้นางฟ้าด้วยนะ หรือจะโทรมาแบบ เอฟ ซี ท่านอื่นก็ได้นะคะ นางฟ้าเราไม่ดูไพ่หรอก เอาบัญชีมา เราจะโอนค่ากาแฟให้เธอ มี เอฟ ซี แบบนี้นางฟ้าอึ้งมากๆเลยค่ะ คุณผู้ฟังค่ะ Amazing สุดๆเลยนะคะ แล้วก็ความเป็นราชาถือเหรียญ ราชินีถือเหรียญ นอกจากคุณจะได้เงินตั้งแต่ต้นเดือนแล้วอะ จริงจังชัดเจน ดินพฤษภกันมังกรจะเข้ามาหนุนนำ support เป็นใบเบิกทางให้คุณ อุ้ย น้องตุ๊กตาเป็นพยานเลยดูสิ ดินพฤษภกันมังกรจะเข้ามาเป็นใบเบิกทางทางความสุขเกี่ยวกับความรัก คุณจะได้กกกอดพร่ำพอดอีออนอแหน คุณจะได้เดินทางท่องเที่ยวไปไหนมาไหนไปกินข้าวต้มกุ้ยไปกินหูฉลามน้ำแดงเป็ดปักกิ่งหรือว่าซอยจุหน้าปักซอยทุกสิ่งอย่างเขาจะตามใจคุณ คุณจะถูกตามใจนะคะ ด้วยแรงต้านที่มันแบบ ก็ฉันคิดถึงเธออ่ะ ฉันไม่ไหวแล้วอ่ะ ฉันรักเธอมากจริงๆอ่ะนะคะ อย่ากลัวตุ๊กตานางฟ้าตุ๊กตาน่ารัก เดี๋ยวใช้ไพ่หนึ่งสำรับนะคะ ราศีธนูขา ความรักราศีธนู หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้จะเกิดอะไรขึ้น เรามาดูซิพลังงานพี่ไพ่สำหรับนี้ สำหรับนี้เฮี้ยนศักดิ์สิทธิ์มากๆเลย อยากบอกอะไรคุณผู้ฟังนะ มาค่ะ สิ่งดีๆเกี่ยวกับความรักการงานการเงินปังๆจะเข้ามา Strength มีใครบางคนอดรนทนไม่ไหว คิดถึงคุณโหยหาคุณ คุณหายไปจากชีวิตเขานานแล้ว เขาจะโทรมา เธอเป็นยังไงบ้าง เธอสบายดีไหม ราศีสิงห์จะแบบพะเนาพะนอ ยอมเป็นทาสรักอยากนัดเจอคุณ อุ้ย ก็ไม่รู้สินะว่าทำไมพี่สิงห์ถึงคิดถึงน้องนูขนาดเนี้ย ก็น้องนูเล่นตัวไม่สนใจ ไม่แบบว่า take action หาเขา เขาก็เลยจะต้อง take action หาคุณบ้าง รอการติดต่อ take action กลับมาของผู้หญิงผู้ชายหมายเลขแปดนะคะ ใน แปด ชั่วโมง แปด วันนี้ มีพลังงานของชาวราศีสิงห์จะ take action กลับมาพิชิตหัวใจคุณนะคะ ก็ไม่รู้เขาอาจจะแบบเล่นแร่แปรธาตุหาเรื่องคุยกับคุณ เธอเป็นยังไงได้ข่าวว่าเธอไปทำสวยมาเหรอ ไหนดูซิ มาแบบเจอกันหน่อยซิ นัดสตาร์บัคอเมซอนหรือคาเฟ่ไหนก็ได้ ขอดูหน้าใกล้ๆหน่อยซิ จริงๆแล้วเขาอยากจะบอกว่าคิดถึงใจจะขาดแล้วเนี่ยฝันถึงตลอดเลยนะคะ มีคนราศีสิงห์วนเวอร์กับคุณมากๆเลยนะคะ ไปต่อนะคะ สุดปัง ปังปุริเย่ ความรัก หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ของชาวราศีธนูจะเกิดอะไรขึ้น สองไม้ สองไม้คือไพ่ของธาตุไฟอีกแล้ว เมษสิงห์ธนู คุณอาจจะดีกว่าชาวธาตุไฟด้วยกันออกมาชัดคือสิงห์นะคะ เมษนะคะ เขายังบอกว่า ฉันทนเธอไม่ไหวแล้ว ฉันทนต่อการเช็คเรตติ้ง ใช้มารยาร้อยเล่มเกวียน หรือว่าทำให้ฉันสั่นสะท้านสั่นสะเทือนเร่าร้อน คุณไปสั่นสะเทือนหัวใจใครบางคน คือแบบคุณไม่สนใจเขาหันหลังให้เขาไปโฟกัสเรื่องอื่นเขาเลยรู้สึกว่าโอเคโอเค อยู่ตรงนั้นเลยธนูอยู่ที่ไหนเนี่ย อยู่แถวสุขุมวิทเหรอ เดี๋ยวจะแบบรีบขับรถไปหาเลยพาไปกินข้าวนะคะ ผู้หญิงผู้ชายหมายเลขสอง หมายเลขสิบสอง หมายเลขสิบแปด ราศีสิงห์นะคะ อยาก take action หาคุณมากๆเลยนะคะ บ้านคุณก็แค่หน้าปากซอยนะคะ ตามนั้นเลย คุณธนูก็แบบว่าทำสวยรอเลยไปทำผมรอ ทำหน้ารอเลยนะคะ แบบเขาอยากจะแบบอยู่ใกล้ๆคุณ อยากชมคุณ อยากออดอ้อนให้คุณแบบว่าใจฟู เพราะว่าเขาอะต้านต่อแรงเสน่หาแรงพิศวาสที่มีต่อคุณไม่ไหวแล้วนะคะ พี่นูน้องนูค่ะ พลังงานไพ่ดีมากเลยอะเลิศเลอค่าที่สุด <coughs> ดูสิ ราชินีถือถ้วย คุณชนะเลิศ คุณแบบดีที่สุด คุณน่ารักมากๆ ความรู้สึกที่คนคนนี้มีกับคุณนะคะ เขาอยากบอกให้คุณรู้ว่าคุณเนี่ยเป็น number one ใครบางคนจะมา เคาะประตูบ้าน มาหามาเจอ แล้วก็ให้คุณรู้ว่าเขาเนี่ยเลือกแล้วที่จะแบบดูแลคุณไปจนแก่จนเฒ่า แล้วก็อยากอยู่กับคุณอย่างนี้เนิ่นนานตลอดไป ไม่อยากให้ใครมาแบบว่าเป็นส่วนเกินทางความสัมพันธ์ ไม่อยากให้ใครมาแย่งมาพรากคุณไป คุณจะเอาเท่าไหร่ว่ามาเลย เขาจะไปขายนาขายไร่เพื่อมาให้คุณพ่อคุณแม่สู่ขอคุณ หรือบางคนนะคะอาจจะ offer เป็นค่าของ accessory ให้คุณ หรือจะพาคุณไปออกเดททำสิ่งนั้นสิ่งนี้ มีพลังงานของราศีเมษนะคะ สิงห์นะคะ แล้วก็มีพลังงานของมีนกรกฎพิจิกสาม เจ็ด สิบเอ็ด สิบสอง สิบแปด นะคะ สิบหก สิบเก้า นะคะ ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก เข้ามานะคะ เขาอยากบอกว่าใจฟูมากๆเลยได้รักธนูได้เปิดใจได้มาหาได้แบบว่า กลับมาอยู่ตรงนี้เป็นคนของเธอนะคะ พลังงานแบบว่าไพ่ดีๆแหละเธอ ไปต่อค่ะ ความรัก หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้จะเกิดการสั่นสะเทือนอะไรขึ้นกับคุณอีกคะ Hermit พลังงานของใครบางคนส่องซอมเบิงคิดถึงรักแคร์หวง อยากเจอ อยากอยู่ในชีวิตเธอ ฉันมองเธอในโซเชียล เธอทำไมสวยแซ่บระเบิดระเบ้อขนาดนี้นะคะ มีพลังงานของธาตุดินมาด้วย เลขเก้าราศีกัน เขาอยากบอกว่าทนส่องคุณอยู่ตรงนี้ไม่ไหวแล้ว ทำไมทุกๆครั้งนะคะที่เปิดใจเปิดกล้อง หรือว่าพูดคุยกับคุณเขาถึงแบบกระเป๋าตังสั่นนะอยากจะแบบเธอเป็นยังไงเธอสบายดีไหมเป็นห่วงนะคิดถึงนะรักจังเลยหวงคุณแบบเหมือนนกน้อยในกรงทองใครบางคนเนี่ยหวงคุณมากๆนะออกมาราศีกันราศีกุมราศีสิงห์นะคะกรกฎพิจิกมีนนะคะหวงห่วงมีเมษด้วยอยากบอกว่า อย่าไปไหน อย่าเปิดใจให้ใคร อย่าเช็คเรตติ้งเยอะนะคะ พี่ห่วง พี่ห่วงน้อง พี่แคร์ที่สุด แล้วก็ไม่อยากให้น้องเนี่ยไปสวยใส่ใคร สวยใส่พี่แค่คนเดียวก็พอนะคะ พลังงานของคนคนนี้ การกลับมาของป๋าสปอร์ตใจดีหรืออาเศรษฐีนี คนที่มีตังมีบารมีจะกลับมาเวิ้นเว้อง้อ offer แล้วก็มอบสิ่งดีๆให้คุณและบางคนอาจจะมีของขวัญแบบรักชูให้คุณด้วยนะคะ คุณนะมีเสน่ห์มากๆเลยในเดือนธันวานี้ หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด นี้นะคะ ขอให้คุณผู้ฟังรับพลังงานบวกดีๆ ออกเดินทางท่องเที่ยวไปไหนก็นะคะ มีแต่ความสุขอาจจะมีใครบางคนซื้อตั๋ว First Class พาคุณไปเที่ยวเกาหลีญี่ปุ่นสิ้นปีฝั่งยุโรปก็เป็นไปได้นะคะ ขอให้ปั๊วปังเงินเต็มกระเป๋า แล้วก็มีการแบบว่าโรแมนติกละมุน skinship เรื่องแบบ passion แบบจุดจุดจุดสิบแปดบวกสิบเก้าบวกก็ขอให้ประสบความสำเร็จแล้วก็ถูกใจตรงใจทุกคนนะคะ happy มีความสุขนะคะ ราศีธนูพลังงานไพ่ดีมาก ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ บ๊ายบายค่ะ